สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนสุขสวัสดิ์ ด้านหน้าซอยสุขสวัสดิ์ สิบเก้า หรือว่าซอยวัดบางประกอก ก็เป็นฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ คลิปนี้ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูความก้าวหน้า สถานีบางประกอก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถานีที่อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก หรือว่า สายสีม่วงต่อขยายนะครับ ที่มาจากเตาปูนและไปสิ้นสุดที่ครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตั้งคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร แล้วก็ในส่วนทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นทางยกระดับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากแล้ว ด้านขวาของผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างนะครับ มายืนอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สิบเก้า หรือว่าซอยวัดบางประกอก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ การจราจร ของวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็จะค่อนข้างคล่องตัวนะ แต่ว่าช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะ แต่ว่าดูแล้วไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองบางประกอกนะครับ รถที่วิ่งไปนะครับ ก็จะไปทางสามแยกพระประแดงนะ ไปองค์พระสมุทรเจดีย์ ด้านบนที่เห็นนะครับ ก็คือสถานีบางประกอก ก็จะเห็นว่าเริ่มติดตั้งคานพื้นสถานีแล้ว งานก่อสร้างในช่วงนี้นะครับ ก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะ หลังจาก ผ่านการหล่อเสาอะไรพวกนี้นะครับ การหล่อเสานะครับที่ทำในพื้นที่เนี่ยจะใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะหล่อเสาเสร็จนะครับ กว่าจะติดตั้งคานขวางนะ ก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะเริ่มติดตั้งคานพื้นเนี่ยจะเร็วนะครับก็จะมีการติดตั้งคานพื้นในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋ว ติดตั้งในส่วนของชั้นชานชาลานะครับต่อไปก็จะมีบันไดนะครับบันไดก็จะมาลิฟต์โดยสารมา แล้วก็มีหลังคาด้านบนนะครับคราวนี้บริเวณนี้ ที่เคยมีแสงแดดส่องถึงนะครับต่อไปก็จะมืดครึ้มนะครับ มืดทึบไปเลยนะครับ บรรยากาศจะเปลี่ยนไปเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่ม วางคานพื้นแล้วนะครับในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋ว ตรงนี้นะครับก็วางไปประมาณสัก สี่ห้าชิ้นได้นะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ด้านขวาของผมจะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบสาม ตรงด้านซ้าย ที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับ น่าจะเป็นของเอกชนนะ ส่วนด้านขวานะครับก็เป็นพื้นที่ ช่องทางเข้าออกนะครับที่หนึ่ง ก็อยู่ในฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นจุดขึ้นลงแล้วก็อาคารจอดแล้วจอดด้วยนะครับซึ่งเราสามารถนำรถไปจอดได้ มีสองฝั่งนะครับมีฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกนะ จุดจอดรถนะครับ แล้วก็ทางขึ้นลงก็มีสองจุดด้วยกัน สถานีบางประกอกนะครับก็อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายเตาปูนราชบุรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็เป็นสถานีแบบยกระดับตั้งอยู่ใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบสามแล้วก็ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบห้า โดยมีจุดขึ้นลงนะครับอยู่เพียงสองจุดเท่านั้นจุดที่หนึ่งอยู่ใกล้ปากซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบสามฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสาร จุดที่สองนะครับอยู่ใกล้ปากซอยสุขสวัสดิ์สามสิบสอง ฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์โดยสาร โดยทางเข้าออกทั้งสองช่องทางนะครับก็จะเชื่อมกับอาคารจอดแล้วจร ของสถานีบางประกอกโดยตรงรองรับรถยนต์ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คัน ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์นะครับ สำหรับผู้รับจ้างก่อสร้างนะครับ ก็คือบริษัท อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ก็เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างในสัญญาที่ห้า ก็เป็นช่วงดาวคะนองนะครับ ไปจนถึงครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ตัวสถานีเขาก็จะข้ามสะพานลอยไปนะครับ สะพานลอยนี้ก็ไม่โดนรื้อนะ เนื่องจากว่าตัวสถานีนะครับอยู่สูง ก็มีหลายที่นะ บางครั้งหลังคานี่ก็ไปบังนะครับ งานก่อสร้างก็ต้องรื้อไปนะ สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ตอนนี้งานโยธาทำไปได้ หกสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาสุขสวัสดิ์ คลิปนี้ก็นำความคืบหน้างานก่อสร้างสถานีบางประกอกนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ มาฝากตอนนี้ก็ จะเร็วแล้วนะครับ อยู่ในช่วงติดตั้งคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของชั้นชานชาลานะครับ หากมีความคืบหน้านะครับ จะนำคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ